เตือนภัยนะครับ มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาแคมเมื่อสักครู่นี้ คือห้องเนี้ย ปล่อยเช่าอยู่หรือเปล่า หรือว่าอยู่เองก็จะให้เรา add ไลน์ซึ่งชื่อว่า Smart Land ซึ่งผมคิดว่าใช่แน่ๆ น่าจะเป็นวิธีการหลอกลวง เตือนภัยนะครับ มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหาแคมเมื่อสักครู่นี้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเปลี่ยนวิธีใหม่ ดีที่ฉุกคิดไว้ทัน ก็คือเขาจะโทรมาในลักษณะ สมมติว่าถ้าเกิดเขาไม่รู้เอาข้อมูลจากไหนนะเขาจะรู้ว่าเราถือครองคอนโดที่ไหนบ้าง อย่างเขารู้ว่าแคนถือครองคอนโดอยู่ที่ในโซนแบบว่าปทุมธานีเนี่ยเขาก็โทรบอกว่า คือห้องเนี้ย ปล่อยเช่าอยู่หรือเปล่า หรือว่าอยู่เอง สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องไปยืนยันสถานะ แล้วเขาจะมีให้เลือกสองทาง ทางแรกคือไปยืนยันตัวเองที่กรมที่ดินส่วนกลางนะฮะ กับช่องทางที่สองคือเป็นช่องทางออนไลน์ซึ่งสะดวกกว่าเยอะมาก ผมก็ฟังแล้วก็มันแปลกๆว่ามันมีกฎหมายข้อนี้ด้วยเหรอ ก็เลย บอกไปว่านั่นขอไปทำเองแล้วกัน คราวนี้เสียงแม่งก็ดูจ่อยๆไป แล้วก็ ขอบคุณมากตัดสายไป แต่มันน่ากลัวมาก เพราะมันรู้ข้อมูลหมดเลยว่าเราถือครองคอนโดที่ไหน แล้ว มีข้อมูลเราทุกอย่าง มีข้อมูลบ้านเลขที่คอนโดด้วย น่ากลัวมากครับ แล้วสิ่งสำคัญก็คือถ้าเกิดเราเผลอที่จะทำในด้านออนไลน์เนี่ย ก็จะให้เรา add ไลน์ซึ่งชื่อว่า Smart Land ซึ่งไลน์เนี่ยมันเป็นข้อมูลปลอมฮะ มันเป็นไลน์ปลอมเป็นเว็บไซต์ปลอมที่จะ เอาข้อมูลของเราไปเพื่อดูดเงินจากบัญชีของเรา อันนี้เตือนฮะเพิ่งโทรมาเมื่อกี้นี่เอง แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห แม่งมีอันใหม่มาอีกแล้ว ฝากแชร์กันเยอะๆครับ จริงๆเรื่องนี้ทางกรมที่ดินออกมาเตือนแล้วนะครับ แต่ว่าข่าวยังไม่ค่อยได้กระจายมาก ดีเมื่อกี้ฉุกคิดได้ทันว่าเอ๊ะ เขาต้องโทรมาแบบว่าเตือนขนาดนี้เลยเหรอวะเขาห่วงใยในที่ดินคอนโดเราขนาดนั้นเลยเหรอวะเออนั่นแหละครับ ซึ่งผมคิดว่าใช่แน่ๆ น่าจะเป็นวิธีการหลอกลวง เป็นไปได้ถ้ารู้ปุ๊บส่งเบอร์ไปเลย ซึ่งเดี๋ยวเบอร์เนี่ยแคนขึ้นให้เลยฮะ เบอร์นี้ถ้าเกิดโทรมาระวังให้ดีครับ จริงๆมันคงมีหลายเบอร์แหละบัญชีม้า สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในเรื่องของการหลอกลวงกันออนไลน์เนี่ยคือการแชร์ เพราะฉะนั้นแชร์ไปเยอะๆ ให้คนรู้กันเยอะๆว่ามีวิธีนี้ ซึ่งเป็นวิธีใหม่ที่น่ากลัวมาก เพราะมันมีข้อมูลของเรา เยอะมาก
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ